สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไป เป็น แนวทางชีวิตจะดีกว่านะครับ ก่อนเข้าไปรับฟังคำพยากรณ์หมอฮักใคร่ขอแนะนำเหรียญดวงพิชัยสงครามซึ่งเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณทางด้านการเสริมดวงเสริมโชคลาภและก็บารมีนะครับท่านที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้ที่ ID Line ฮักดู ข้างล่างคลิปนี้นะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสมีมากน้อยขนาดไหนมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้งานเริ่มเยอะขึ้นนะครับงานมากงานเข้าใครที่รองานมีโอกาสได้งานนะครับและก็มีการเงินที่ดีด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีเหตุมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจบ้างเกี่ยวกับความรัก รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9เหรียญ9เหรียญคือ วิถีชีวิตของสุภาพสตรี ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับจะเด่นในเรื่องของการทำงานสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีรายได้มั่นคงขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะ ไม่ค่อยให้ค่า ความรักเท่าไหร่นักหรือไม่ก็พอใจที่จะอยู่คนเดียวนั่นหมายความว่าดวงความรักอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ด้วยในวันนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2กันนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้งานก็เยอะขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวคนที่มีงานหลักทำอยู่แล้ว บางทีก็อาจจะรับงานเสริมเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการงานที่รอมีงานเข้า จัดการบริหารการงานทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรรอนะครับและก็อย่าลืม ต้องดูแลสุขภาพด้วยบางคนดีใจโหมงานมากเกินไปอาจจะมีผลเกี่ยวกับสุขภาพได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น5ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักความคาดหวังที่ยังไม่ได้สมหวังเท่าที่ควรนะครับบางทีก็อาจจะมีข้อตกลงมีสัญญาเกี่ยวกับความรักว่าจะได้อย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่เวลา ที่เกิดขึ้นมาที่ได้รับจริงๆก็ไม่เหมือนที่ตกลงก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบไม่พอใจเป็นทุกข์หงุดหงิดเหล่านี้นะครับทั้งที่อาจจะมีส่วนที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับคืออารมณ์ตอนนั้นมองไม่เห็นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น2ไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาการงานดีขึ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานได้งานใหม่มีงานสำรองมีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็มีรายได้มีการเงินที่ตามมาด้วยและก็สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้การงานเด่นขึ้นมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับจะมีงานเข้าทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการเงินดีขึ้นมีรายรับเข้ามาสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์นะครับก็จะเด่นในเรื่องของการทำงานมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นความรักอาจจะยังไม่ลงตัวไม่สมหวังเท่าที่ควรนะครับสุขภาพต้องระมัดระวังปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานมากเกินไปไม่พักผ่อนก็จะมีผลในเรื่องของสุขภาพได้นะครับส่วนโอกาสวันนี้มีแนวโน้มจะได้รับสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของโชคลาภการเงินและการงานนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับเส้นทางของการเดินทางเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเดินทางอาจจะเดินทางไกลๆบางทีก็เปลี่ยนที่ทำงานไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับจะพบกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีอนาคตสดใสรออยู่โชคลาภสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นชาริออต เป็นดวงของนักรบเป็นดวงของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสู้และก็เดินหน้าต่อไปสร้างอนาคตได้นะครับบางทีก็มีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการทำงานที่ใหม่ไกล ไปไกลๆนะครับไม่ว่าเป็นต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะครับศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างอนาคตตัวเองได้ดีเข้มแข็งมากขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับ7ถ้วยคือความรู้สึกสับสนอยู่กับบางปัญหาอาจจะมีเรื่องราวของความรักที่ยังไม่ลงตัวด้วยคิดเยอะคิดมากห่างไกลกันพัดพากจากกันในช่วงเวลานี้ก็เป็นปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือความรู้สึกอารมณ์เช่นเดียวกันนะครับบางที ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆรอบตัวแบบตัวคนเดียวนะครับหาคนช่วยเหลือไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะพบกับผู้ใหญ่ท่านจะมีทางออกหนักแน่นมั่นคงสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นเฮอร์เมสวันนี้ดวงดีเด่นขึ้นมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมแนวโน้มที่ท่านจะพบกับความสำเร็จพบแสงสว่างและมีโชคลาภในเส้นทางของชีวิตก็มีโอกาสนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินทางการยกระดับพัฒนาตัวเองด้วยความเข้มแข็งมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงงานเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ท่านจะได้มีโอกาสพบกับความสำเร็จในเส้นทางของการทำงานการเริ่มต้นชีวิตนะครับส่วนประเด็นความรักอาจจะยังมีปัญหาทำให้เกิดความเครียดความคิดบางทีก็สับสนอยู่กับบางอย่างนะครับทำให้เกิดความรู้สึกท้อแท้ก็ได้นะครับต้องหนักแน่นต้องมั่นคงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับส่วนโอกาสและก็โชคลาภ วันนี้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีแนวโน้มที่จะได้รับสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมนะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้ท่านที่เข้ามาฟังก็สร้างบุญสร้างกุศลและก็รับแรงบันดาลใจจากจุดนั้นไปนะครับท่านจะพบแสงสว่างมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันอังคารนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคาร ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีโอกาสที่ดีนะครับในการที่จะได้รับความสมหวังมีงานเลี้ยงงานฉลองมีความสนุกสนานกับชีวิตการงานเด่นขึ้นการเงินดีมากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4ถ้วยนะครับ4ถ้วยคืออารมณ์นะครับวันนี้อาจจะหงุดหงิดอยู่กับเหตุการณ์บางอย่างง่ายเป็นพิเศษนะครับคืออารมณ์อ่อนไหวอะไรเข้ามากระทบนิดหน่อยก็จะเจอปัญหานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะดูแลจะบริหารอารมณ์สภาพจิตใจตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับบางคนก็ไปให้ค่ากับความรักเกินไปทุ่มเทเพื่อความรักเกินไปคาดหวังมากเกินไปแต่ว่าผลลัพธ์อาจจะมาไม่เหมือนที่คิดก็จะเกิดเป็นปัญหาได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยคือโอกาสที่ดี ในการที่ชาววันอังคารจะประสบผลสำเร็จตามที่ได้นะครับได้ตั้งใจเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะครับวันนี้งานดีขึ้นมากๆงานเก่างานใหม่เดินหน้าต่อไปนะครับมีความมั่นคงดีมากการเงินรับเงินเยอะๆด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสสมหวังและงานเลี้ยงงานฉลองก็จะตามมาด้วยนะครับใครที่กำลังคิดจะจัดงานใหม่ๆนะครับก็มีโอกาสนะครับในผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นราชินี ไม้เท้านะครับคือความมั่นคงของการงานนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานะเจ้าของกิจการมีงานส่วนตัวทำหรือไม่ก็เป็นระดับผู้บริหารมีความสมบูรณ์อยู่นะครับ หรือไม่ท่านที่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะมีโอกาสได้รับความสมหวังนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเดอะโฟนนะครับวันนี้บรรยากาศสบายๆมีความสมหวังมีความสุขนะครับคือไม่ได้เครียดกับอะไรจนเกินไปและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่งานก็เปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นงานใหม่ได้นะครับเน้นไปที่ความสุขมากกว่านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและก็เรื่องความรักด้วยนะครับแม้ว่าบางคนอาจจะคาดหวังความรักแบบมากๆนะครับแต่พอผลที่เกิดขึ้นอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นักคืออารมณ์มันอ่อนไหวมันหงุดหงิดง่ายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองว่าจะบริหารอารมณ์บริหารจิตใจตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ภาพรวมแล้ววันนี้นะครับจะเด่นจะดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินบรรยากาศสนุกสนานมีความสุขความสมหวังในเส้นทางของชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธ ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเส้นทางดวงของการเริ่มต้นที่ดีนะครับเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้กลับไปสู่ทิศทางที่ดีได้นะครับโอกาสของความมั่นคงร่ำรวยก็เปิดกว้างขึ้น รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Moon The Moon คือความคลุมเครือในใจนะครับอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจปัญหาบางอย่างนะครับสภาวะจิตใจก็สับสนนิดนึงนะครับเลือกไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรดีจะเดินหน้าต่อไปหรือจะพอเท่านี้นะครับขึ้นอยู่กับช่วงเวลานะครับถ้าอะไรมันกระจ่างนะท่านก็จะเห็นทางเดินดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กำลังเจอปัญหาต้องหนักแน่นอดทนและก็ใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น Star นะครับจาก The Moon ก็เปลี่ยนมาเป็น Star Star คือการคลี่คลายปัญหานะครับท่านที่เจออุปสรรคท่านที่เจอเรื่องราวที่ไม่ดีนะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่ดีในการที่จะผ่านปัญหาต่างๆได้เริ่มต้นงานได้ดีขึ้นนะครับงานใหม่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงการงานหรือไม่ก็สถานที่ทำงานด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินก็จะตามมาบรรยากาศของชีวิตต่างๆก็จะดีตามไปด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น4ไม้เท้านะครับการงานที่รอใครที่รองานอยู่นะครับท่านมีโอกาสได้งานทำนะครับเริ่มต้นงานใหม่ได้หรือไม่ก็มีการรอเงินก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่รอความรักก็มีโอกาสนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาการงานการเงินความรักให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับวันนี้โอกาสดีเยี่ยมนะครับในเรื่องของการเงินนะครับโชคลาภทรัพย์สินรายได้มีแนวโน้มจะได้รับเงินจำนวนมากๆแล้วก็เติมเต็มความสมบูรณ์ด้านอื่นๆได้ความรักก็ดีแล้วก็ชีวิตการงานก็จะมั่นคงขึ้นนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีคลี่คลายปัญหาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆได้นะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรที่รู้สึกว่าแย่ๆไปสู่อนาคตที่สดใสขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้จะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการเงินเป็นอย่างมากรับทรัพย์มีโชคลาภตามมาด้วยความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักและความมั่นคงในเรื่องของ การงานนะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของอนาคตสดใส เดินทางเดินหน้าต่อไปทำสัญญาเจรจาตกลงการงานการเงินใหม่รายได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมเสริมเข้ามาตลอดและที่สำคัญนะครับวันนี้เงินไม่ขาดมือ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น3ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับวันนี้ก็เริ่มต้นทำงานได้นะครับเดินหน้าต่อไปได้เลยนะครับสานต่องานเดิมได้หรือไม่ก็จะมีข้อตกลงมีการทำสัญญามีการเจรจามีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนั่นคือช่วงเวลาของการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้รวมทั้งการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมการอบรมการสัมมนาต่างๆเหล่านี้ก็จะดีตามมาด้วยการเงินรับทรัพย์นะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีครับอาจจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาเงินลงทุนจากเพื่อนร่วมลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยและก็ความรักก็ดีขึ้นนะครับมีการขยับเข้าไปเจรจาพูดคุยกันตกลงกันทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น อัศวินดาบนะครับชีวิตก็เดินหน้าต่อไปเคลื่อนไหวแก้ไขปัญหาต่างๆอาจจะมีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับทำให้ชีวิตของชาววันพฤหัสบดีวันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเดินทางนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามามีความสุขมีความสมบูรณ์นะครับพบเจอคนจำนวนมากๆมีศิลปะการแสดงความบันเทิงมีทรัพย์สินรายได้เข้ามาลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเข้ามาเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น3เหรียญวันนี้โชคลาภดีเยี่ยมนะครับเงินไม่ขาดมือเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับคือเงินเข้าตลอดวันนี้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นด้วยและมีเซนส์พิเศษพิเศษในการที่จะทำสร้างรายได้ลงทุนอย่างไรจึงจะประสบผลสำเร็จมีดวงพิเศษสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นจุดเด่นคือการก้าวไปข้างหน้านะครับเปลี่ยนแปลงอนาคตตัวเองได้ทำงานใหม่ทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆหรือเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ๆด้วยแล้วก็หมายถึงการเงินที่จะดีตามมาด้วยนะครับทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงขึ้นลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับร่วมกันทำกิจกรรมใหม่ๆทำให้บรรยากาศมีความสดใสมั่นคงขึ้นนะครับและความรักก็ดีงามเข้าใจซึ่งกันและกันและนอกจากนี้ยังมีดวงพิเศษพิเศษเกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะครับเป็นเซนส์พิเศษสำหรับชาววันพฤหัสบดีโดยเฉพาะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีรายได้จึงจะมีเงินเข้ามาทั้งวันนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้งานมั่นคงขึ้นนะครับบทบาทหน้าที่ตำแหน่งงานการรับผิดชอบต่างๆรวมทั้งจะได้งานใหม่งานใหญ่ๆขึ้นมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีจุดที่เป็นปัญหาต้องระวังอยู่ด้วยรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ไม้เท้าวันนี้งานเยอะงานมากและงานสำคัญสำคัญด้วยนะครับท่านจะได้ดูแลรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับนั่นหมายถึงองค์ประกอบของความสำเร็จที่จะตามมาบางทีก็หมายถึงตำแหน่งงานที่จะต้องมากขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น7เหรียญนะครับ7เหรียญคือเรื่องของการเงินนะครับรายรับก็จะดีขึ้นการบริหารการจัดการการวางแผนเป็นระบบก็จะตามมาในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับนี่ก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนขึ้นตามบริบทของงานของแต่ละคนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารที่ต้องดูแลลูกน้องพนักงานเป็นครูบาอาจารย์ที่ต้องดูแลลูกศิษย์พ่อแม่ดูแลลูกหลานนะครับในช่วงนี้ก็จะเด่นขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น7ดาบนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังนะครับคนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านอาจจะมาพร้อมกับปัญหามาพร้อมกับความขัดแย้งมาพร้อมกับเรื่องของเหตุการณ์ที่จะทำให้เกิดความไม่ปกติขึ้นมานะครับก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้การงานดีนะครับรับผิดชอบงานใหญ่ตำแหน่งใหญ่โตขึ้นดูแลหน้าที่ต่างๆได้มากขึ้นตามบริบทตามบทบาทของแต่ละคนนะครับเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็ดูแลลูกน้องเป็นครูบาอาจารย์ก็ลูกศิษย์ลูกหาพ่อแม่ก็มีเรื่องต้องดูแลลูกหลานเป็นพิเศษนะครับการเงินวันนี้บริหารดีๆนะครับรายรับเข้ามาตลอดแต่ว่ารายจ่ายก็ยังมีนะครับประเด็นความรักค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะยังไม่สดใสเท่าไหร่นักส่วนเรื่องที่ต้องระวังคือคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้นะครับจะความมั่นคงขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดนะครับและก็มีโอกาสคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ดีด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เป็นราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญคือการบริหารการจัดการการงานให้เกิดความมั่นคงต่อไปนะครับท่านจะพบกับโอกาสที่ดีนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้มั่นคงขึ้นแล้วก็มีเรื่องของการเงินที่ดีตามมาด้วยนะครับจะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมาบริหารมีกำไรจากการค้าขายมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับแล้วก็ประเด็นของ ความรักนะครับก็ยังเข้าใจสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นบริบทที่ดีขึ้นจะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ถ้วยนะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เป็นความคิดความสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆตามมานะครับเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจดีขึ้นนะครับมีอะไรใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับแม้ว่าบางคนจะเจออุปสรรคเจอเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ท่านสามารถควบคุมได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับจัดการปัญหาต่างๆได้เช่นเดียวกันครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น6ดาบนะครับโอกาสดีดีตรงที่สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้คลี่คลายปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นได้รับโอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับชีวิตจะดีขึ้นนะครับสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้านะครับก้าวให้ถึงจุดนั้นแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงคนที่สามารถผ่านอุปสรรคได้นะครับเจอปัญหาก็จริงแต่ว่าท่านจะมีจังหวะมีช่วงเวลาที่ดีในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นบรรลุเป้าหมายก้าวเดินไปถึงเส้นชัยได้นะครับและก็จะมีงานมีเงินมีความรักที่สมบูรณ์นะครับการเงินดีมากรับทรัพย์มีความเข้าใจซึ่งกันและกันชีวิตดีขึ้นนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็วิเคราะห์เจาะลึกกันเป็นวันๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความสดใสมั่นคงรุ่งเรืองและก็ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ